วันนี้ปูมาถ่าย print ad แล้วก็ ad ที่ติดอยู่บนขวดของน้ำหอม Angel Kiss ค่ะ คือปูว่าวันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นมันวิเศษมากปูพูดเลย ตอนปูเห็นภาพปูว้ายกรี๊ดแทบจะตีลังกาถอยหลังเลยดีใจมาก สวยจริงๆปลื้มมากจริงๆ เอาจริงๆไหมคะตั้งแต่ถ่าย ad มาปูรู้สึกว่าตัวนี้เป็นตัวปูที่สุด สนุกมากค่ะ วันนี้เป็นการถ่ายทำที่สนุกมาก ครั้งแรกที่ปูได้ยินชื่อ Belle Perfume ก็คือตอนที่ปูออกงานให้พี่ชมพู่อารยา แล้วพอได้มาเจอทีมงานของ Belle Perfume ปูรู้สึกว่าเราคุยกันถูกใจกันมากเลย ก็ได้มาร่วมงานกันค่ะ ก็ได้ร่วมงานทางมาตอนแรกเป็นการพูดคุยไอเดียว่าเราเป็นคนชอบอะไร เป็นคนยังไง หลังจากนั้นเขาก็จะหากลิ่นที่คล้ายๆกับบุคลิกของเราหรืออะไรที่เราชอบ เพราะมันเป็นส่วนหนึ่งของเรา มันคือ character ของเรา เรามีส่วนร่วมในทุกๆ step เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการพูดคุยตอนแรกๆว่าเราจะไปทิศทางไหนหรือไอเดียยังไง หรือการเลือกกลิ่น หรือเลือก concept หรือเลือกแนว หลังจากนั้นก็ต้องมีการคัดเลือกกลิ่นว่าเราชอบแบบไหน มันเป็นครั้งแรกจริง ๆ ที่ เราได้เลือกน้ำหอมที่เป็นตัวของตัวเองมากที่สุด คือปูเป็นผู้หญิงเวลาเราไปเลือกน้ำหอม เราก็จะเจอน้ำหอมหลาย ๆ แบบ คือบางอันเราก็จะชอบหรือไม่ชอบ แต่อันนี้ปูรู้สึกว่าตัว Angel Kiss เป็นตัวปูมากที่สุด เป็นกลิ่นที่เป็นผู้หญิงผู้หญิง feminine มาก เป็นกลิ่นที่ มีความ glam แต่ในเวลาเดียวกันสวย มันมีส่วนผสมของส้มยูสุ แล้วก็มีกลิ่นเดซี่ มีกลิ่นลูกแพร จริงแล้วเป็นกลิ่นที่ปูรู้สึกว่าใช้ตอนเช้าสดชื่นเหมาะกับประเทศไทยนะคะเพราะประเทศไทยเราร้อน กลิ่นจะไม่รู้สึกว่าปวดหัวหรือแรงไป แล้วขั้นตอนต่อจากนั้นก็คือเอากลิ่น4-5 กลิ่นสุดท้ายที่เราเลือกว่าอันนี้คือกลิ่นที่เราชอบที่สุดทาง Belle Perfume จะเป็นคนที่ช่วยเอาความฝันของดาราคนนี้เป็นจริงขึ้นมาค่ะ ปูว่านางฟ้าเป็นคนที่คิดบวก สวยธรรมชาติ เป็นคนที่ทำความดีให้กับคนอื่น เป็นคนที่อารมณ์ดี ซื้อได้ทุกที่ค่ะ 7-Eleven Family Mart Robinson Catalog Friday อะ ถ้าคุณอยากซื้อปูมั่นใจว่าคุณหาเจอแน่นอน ถ้าคุณไม่มั่นใจ คุณมาที่ Belle Perfume ได้เลยค่ะ เดี๋ยวปูจะจัดให้ขวดหนึ่ง We are done, honestly. Please no, I think we hit creativity แล้วมันปังแล้ว